สวัสดีจ้าทุกคนกินตำฮุงน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มีผักสตอ เสียมาผัดใส่กุ้งแมลงค่ะพี่น้องค่ะกระหล่ำจ้านี่แคบหมูแคบหมูแคบหมูฝีมือยายค่ะ นี่ยายทำเองเลยนะคะ แคบหมูค่ะซื้อหนังหมูมาให้เราหมูวานค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้แล้วจ้า อันนี้ทอดกึ๋นไก่ฝีมือสาค่ะพี่น้องค่ะมากินน้ำกันค่ะ มานะกินส้มตำกันนะคะ อันดับแรกเราต้องกินสตรอกับส้มตำก่อนจ้ะพี่น้องไม่ได้กินโดนหรอสตอตำหุ่ง มาเด้อ กรอบ ขอบปุ่น หูเจน ค่ะพี่น้องนะเด้อ เอาแม่ ใครจะกินส้มตำกับแม่มาเด้อ
ลูกเอาเขาเอานี่ซี่เขาได้น้อยเนาะเนาะ
กินอะไร กินอะไรลูก หมูแซ่บ กินสิลูกไปเล่น
เดี๋ยวต้องตรง
เมื่อกี้ก็บอกว่าเจ็บท้องอยู่ เมื่อกี้ก็บอกว่าเจ็บท้องอยู่ ฮะ กินอะไร เอาถ้วยเล็กมาก่อน เอาถ้วยเล็กมา เดี๋ยวมาตักให้ แล้วเก้าอี้ไปเอา เก้าอี้
ได้
กินกันเหรอ บอกไปเอาถ้วยหน่อยมาเราเป็นไง ไปของงด แซ่บแซ่บหมูย่างแซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ นี่หนังบาง นี่หนังหนาค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองค่ะแซ่บ บอกเข้มรอบนี้บอกเข้มพอดี ตำบักหุ่งน้ำกันค่ะคำนี้ไง
สู้กินได้แต่สู้ ตอนวางมัน
ดูดไม่นั่งก็จับ อ้วนมากินขับหมู อร่อยไหม อร่อยไหม บายจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เนี่ย